Green Economy เนี่ยจะคิดจะทำอะไรจะลงทุนอะไรในทางเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องรักษาฐานทรัพยากรเดิมเอาไว้หรือยิ่งทำให้มันมีเพิ่มพูนขึ้นและเราก็จะได้เก็บเกี่ยวประโยชน์มาในระยะยาว ยกตัวอย่างอย่างเช่นการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดว่ามันดูเหมือนมีราคาถูกในระยะสั้นเราก็ขุดขึ้นมาง่ายนะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมลภาวะก็ดีภาวะโลกร้อนก็ดีมันทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในระยะยาวเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นเกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นเกิดความจำเป็นที่ต้องใช้พลังงานมากขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าอากาศมันร้อนมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่สะสมสะสมสะสมแล้วก็มากขึ้นจนบั่นทอนตัวระบบเศรษฐกิจเองในระยะยาว การที่เราจะทำให้คนเนี่ยมาตระหนักชัดว่าผืนป่าตะวันตกเนี่ยมีคุณค่าอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ซึ่งการเปลี่ยนเป็นมูลค่าไม่ได้แปลว่าต้องมีการซื้อขายเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องของการระดมทุนการให้การสนับสนุนการยินดีจ่ายที่จะรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้การเปิดโอกาสให้ภาครัฐจัดสรรงบประมาณมากขึ้นเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในการดูแลผืนป่าตะวันตกก็เป็นไปได้ครับ ทุกคุณค่าเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ถ้ามันเกิดความตระหนักชัดเกิดความพยายามของผู้คนในสังคมจริงๆที่จะรักษาสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านั้นไว้ คือการตัดถนนนี่ก็เป็นความจำเป็นหนึ่งของของระบบสังคมในปัจจุบันนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถออกแบบถนนให้ผ่านไปในพื้นที่ป่าโดยลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมได้เช่นมีสะพานธรรมชาติที่ทำให้สัตว์เนี่ยสองฝั่งเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้มีไปทำอาจจะทำเป็นอุโมงค์ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจหรือเปล่าถ้าเราใส่ใจเราให้คุณค่ากับสิ่งนั้นเราก็ต้องใส่เงินลงไปเพื่อที่จะทำให้การออกแบบสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ความแตกต่างในเชิงการลงทุนระหว่าง Green Economy กับระบบเศรษฐกิจทั่วๆไปก็คงอยู่ที่การใช้ความคิดความรู้วิทยาการของเราเข้าไปว่าเราจะทำอย่างไรที่จะนำทรัพยากรมาใช้โดยไม่ทำให้มันหมดไปโดยไม่ทำให้มันด้อยลงมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการที่มนุษย์ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่การไม่ทำอะไรเลยที่จะดูแลรักษาฐานทรัพยากรนั้นก็คือต้นทุนค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้น เพราะงั้น Green Economy นั้นคือระบบเศรษฐกิจที่นำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารวมความคิดนะเข้ามาไว้ในการออกแบบตัวระบบเศรษฐกิจ แล้วก็วางแผนที่จะทำให้ทรัพยากรที่มีอยู่นั้นถูกใช้อย่างมีคุณค่ามากที่สุด ถูกใช้โดยไม่หมดไป ถูกใช้และยังมีเหลือไว้ให้ลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตครับ